สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
คงมีหลายคนที่อยากให้ประเทศไทยมีหิมะตก เนื่องจากความร้อนที่เราต้องเผชิญกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเกินจะต้านจริงๆ แล้ว ทำไมประเทศไทยไม่มีหิมะ เคยสงสัยปะ ประเทศไทยนั้นตั้งอยู่ในช่วงละติจูดประมาณ 5 องศาเหนือถึง 20 องศาเหนือ ซึ่งเขตที่จะสามารถมีหิมะตกได้นั้น คืออยู่เหนือละติจูดที่ 23.5 องศาเหนือ หรือต่ำกว่า 23.5 องศาใต้ ถ้าถามว่าทำไมพื้นที่ตรงนั้นถึงเอื้อให้เกิดหิมะเนี่ย คงจะต้องอธิบายกันทั้งวัน งั้นผมจะพูดได้ง่ายที่สุดนะครับ คือ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ต่ำกว่าเขตพื้นที่ของเรา เนื่องจากหิมะนั้นก็คล้ายกับฝน แต่มันถูกความเย็นทำให้น้ำนั้นแข็งก่อนที่จะตกลงสู่พื้น ซึ่งรูปร่างของเกล็ดหิมะนั้นก็จะแตกต่างกันตามแต่ละอุณหภูมิที่มันเกิด ทีนี้ทุกคนคงจะเกิดคำถามใหม่ว่า แล้วลูกเห็บกับหิมะเนี่ย ต่างกันยังไง ลูกเห็บนั้นมีกระบวนการเกิดคล้ายหิมะ ต่างแต่เพียงลูกเห็บจะมาพร้อมกับเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งอุณหภูมิภายในจะต้องอยู่ในจุดเยือกแข็งของน้ำ ก็คือ 0 องศาเซลเซียส หรือ 32 องศาฟาเรนไฮต์ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนรวบรวมสติให้ดีก่อน เนื่องจากกระบวนการเกิดลูกเห็บเนี่ย มันอาจจะงงนิดนึง คิดว่านะ มันก็คือการที่ไอน้ำนั้นรวมตัวกันเป็นเม็ดฝน ถ้าในสถานการณ์ปกติ มันก็จะตกลงสู่พื้นดิน แต่ด้วยกระแสลมที่รุนแรงของเมฆคิวมูโลนิมบัส รวมกับอุณหภูมิที่ต่ำจนถึงจุดเยือกแข็งของน้ำ ทำให้น้ำที่มีมวลเบาถูกพัดวนไปวนมาจนกลายเป็นน้ำแข็ง และเมื่อมันมีมวลหนักมากพอ จนกระแสลมทำอะไรมันไม่ได้ มันก็จะตกลงมาสู่พื้น กลายเป็นลูกเห็บแบบที่เรารู้จักกัน คีย์หลักของลูกเห็บคือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะครับ ส่วนหิมะนั้นนะแค่เมฆฝนธรรมดาก็สามารถเกิดได้แล้ว หลังจากที่ฟังเรื่องปวดหัวไปเยอะละ ผมก็เลยจะพูดถึงข้อดีของการไม่มีหิมะให้ฟังละกัน ถ้าเรามองว่ามันเป็นข้อดีนะ 1. เราจะไม่ต้องใส่เสื้อผ้ากันหลายชิ้น 2. เราจะไม่ต้องเปลืองแก๊สและเปลืองไฟขึ้น แถม เรายังนั่งบนชักโครกได้อย่างสบายใจ 3. เราจะไม่ต้องเสียเวลาในการเคลียร์หิมะหน้าบ้าน รวมถึงบนหลังคา 4. เราจะไม่เจอกับการจราจรที่ลำบากกว่าที่เป็นอยู่ 5. เราจะไม่มีภัยพิบัติจากหิมะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ได้รับชมคลิปวิดีโอไปแล้วเนาะว่าทำไมประเทศไทยจึงไม่มีหิมะนะคะ ก็เป็นการเกริ่นนะคะก่อนเข้าสู่บทเรียน ซึ่งนักเรียนก็คงจะทราบจากวิดีโอแล้วว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องหิมะนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะภาระงานในวันนี้ก็คือให้นักเรียนสรุปเรื่องหิมะนะคะลงในสมุดโดยนักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมเรื่องหิมะได้นะคะ จากหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 หน้า 82 ถึงหน้า 83 นั่นเองค่ะ สามารถที่จะไปศึกษาได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะสรุปสั้นๆก่อนนะเกี่ยวกับการเกิดหิมะนะคะ หิมะนะคะเกิดจากไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็งจากนั้นรวมตัวกันจนหนักมากและตกลงพื้นโลก เมื่อตกลงมาในเขตอากาศเย็น จะตกลงมาถึงพื้นโลกเป็นหิมะค่ะ คำนี้นะคะก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าหิมะเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ ข้างบนเนี่ยมันจะเย็นอยู่แล้วใช่ไหม บนชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะเย็น ถ้าเกิดว่าเผอิญหิมะมันเกิดตรงประเทศไทยแหละ มันอยู่บนฟ้าของประเทศไทย ข้างบนมันเย็น แต่พอระหว่างทางที่หิมะตกลงมาเนี่ยมาสัมผัสกับอากาศร้อนอยู่กลางอากาศนะคะ หิมะก็จะละลายกลายมาเป็นฝนธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าหิมะเนี่ยไปตกในประเทศที่หนาว เช่นแถบยุโรปอย่างเงี้ยเนาะ ก็อากาศเขาเย็นใช่ไหมคะ หิมะก็จะยังตกลงมาเป็นหิมะเหมือนเดิมจนถึงพื้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่เขาบอกว่าหิมะเกิดจากไอน้ำในอากาศนะคะ ระเหิดกลับ นักเรียนยังจำคำว่าระเหิดกลับได้ไหม ที่เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะเนาะ การระเหิดคือของแข็งเปลี่ยนไปเป็นสถานะแก๊ส ส่วนการระเหิดกลับก็คือของที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ กลายมาเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูคำนี้ค่ะ ไอน้ำนะคะ ไอน้ำก็คือน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สใช่ไหมคะ ทีนี้ไอน้ำเนี่ยมันเกิดการระเหิดกลับค่ะ กลายมาเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ก็คือจากสถานะของแก๊สนะคะ กลายมาเป็นสถานะของแข็งนะคะ นี่คือการระเหิดกลับ เป็นการเกิดหิมะนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาศึกษาต่อในหนังสือของเรานะคะ สำหรับในหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถเรียนในหนังสือได้เลยหน้า 82 83 นะ ดูในหนังสือมันก็จะชัดกว่านะคะ ในหนังสือเขาก็บอกไว้ว่า หิมะค่ะเกิดจากไอน้ำในอากาศค่ะระเหยกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง แล้วรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากขึ้น จนกว่าอากาศจะ มากขึ้นนะคะ เกินกว่าอากาศจะพยุงไว้ได้นะคะ จึงตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก โดยในเขตอากาศเย็นหิมะจะตกมาถึงพื้น แต่ในอากาศร้อนหิมะจะเกิดการหลอมเหลว เปลี่ยนสถานะ กลายเป็นของเหลว หรือกลายเป็นฝนก่อนตกถึงพื้นนั่นเองค่ะอย่างที่ครูอธิบายไปไว้ตอนแรกเนาะ หิมะมีลักษณะเป็นผลึกสวยงาม จะพบในประเทศที่มีอุณหภูมิของอากาศลดลงต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส และเมื่อหิมะตกลงบนพื้นโลกที่มีความเย็น จึงยังแข็งตัวอยู่ ทำให้สามารถนำมาปั้นเป็นตุ๊กตาหิมะเล่นได้นะคะ นักเรียนถ้าเรากำลังเปิดหนังสืออยู่ให้เราขีดเส้นใต้นะคะ สักครู่นะคะเราครูขอใช้ปากกา ให้ขีดเส้นใต้ ขออภัย ให้ขีดเส้นใต้นะตรงนี้เนาะมันจะเป็น keyword สำคัญคือ คำว่าการระเหิดกลับ อย่างน้อยเราก็ต้องจำให้ได้ว่าหิมะมันเกิดจากการระเหิดกลับนะคะ พอเราจำคำว่าการระเหิดกลับ เราก็จะจำได้ว่าอ๋อการระเหิดกลับคือจากแก๊สกลายเป็นของแข็งนะ ก็คือไอน้ำกลายมาเป็นผลึกน้ำแข็งนั่นเอง ในทีเนี้ยมันก็รวมตัวกันใช่ไหมคะจนมันหนัก พอมันหนักมากๆ เกินกว่าที่อากาศจะพยุงไว้ได้เนี่ย มันก็เลยตกลงมา เหมือนฝนนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันตกลงมาในลักษณะของของแข็งนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดตกลงมาในบริเวณที่อากาศร้อน มันก็กลายมาเป็นฝนเหมือนเดิมนะคะ ประเทศที่หิมะจะตกได้นะคะ ก็คือตกจากฟ้ามาถึงพื้นแล้วก็ยังเป็นหิมะเหมือนเดิมเนี่ย จะต้องเป็นประเทศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ 0 องศาเซลเซียสเราจะเรียกว่าจุดเยือกแข็งนะคะ ก็คือจุดที่น้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเกร็ดความรู้ด้วยค่ะ บอกว่าเกล็ดหิมะประกอบด้วยผลึกน้ำแข็งจำนวนมาก ซึ่งผลึกน้ำแข็งเหล่านี้จะเชื่อมต่อกันเป็นเกล็ดหิมะที่มี 6 ด้านและมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปสำหรับภาพของเกล็ดหิมะนะคะ ในคลิปวิดีโอเปิดตัวเมื่อกี้เนาะ คุณครูเขาก็มีภาพเกล็ดหิมะหลายๆแบบให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ มาดูวิดีโออธิบายหิมะกันค่ะ
หิมะที่ตกลงมาจะมองดูแล้วสวยมาก เมื่อเกล็ดหิมะค่อยๆตกลงบนพื้นอย่างนุ่มนวล เกล็ดหิมะเป็นล้านๆสามารถตกลงมาพร้อมกันในเสี้ยวนาทีเดียว คุณอาจจะคิดว่ามันดูเหมือนกันหมด แต่ช่างน่าประหลาดใจนักที่เมื่อเวลามองผ่านกล้องจุลทรรศน์ คุณจะพบว่าไม่มีเกล็ดหิมะใดที่เหมือนกันเลย เมื่ออุณหภูมิลดลงถึง0องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้น หยดน้ำขนาดเล็กที่อยู่ในเมฆจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง ซึ่งก็คือการกำเนิดของเกล็ดหิมะ เมื่อมันตกจากก้อนเมฆ ขนาดและรูปร่างของมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่แตกต่าง ในขณะที่มันตกลงมาจากท้องฟ้า ที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เกล็ดหิมะจะรวมตัวกันเป็นแผ่นขนาดเล็กจิ๋วที่มีรูปทรงหกเหลี่ยม เมื่ออากาศเย็นลง แฉกของมันจะแตกกิ่งก้านสาขาสร้างรูปแบบที่มีรายละเอียดแตกต่างกัน และถ้าเกล็ดหิมะเย็นลงไปกว่านั้นอีก กิ่งก้านแหลมๆจะแตกออกมาจากผลึก เราเรียกว่าเดนไดรต์ เนื่องจากเกล็ดหิมะแต่ละเกล็ดจะตกลงมาด้วยเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน ทำให้เกล็ดหิมะทุกอันสัมผัสกับอุณหภูมิที่แตกต่างกัน และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเมื่อเกล็ดหิมะตกถึงพื้น เกล็ดหิมะจะมีรูปร่างและขนาดที่ต่างกัน โดยมีตั้งแต่แบบเข็มแหลมๆไปจนถึงแบบดาวลายฉลุลูกไม้
โอเคค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ดูภาพของเกล็ดหิมะไปแล้วเนาะ แล้วก็อธิบายด้วยว่าทำไมมันถึงมีหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกระบวนการเกิดหิมะค่ะ นะคะโอเค มาดูขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือข้างล่างนี้เลยเนาะ ตามหนังสือของเรานะคะ สำหรับขั้นตอนที่1นะคะ สักครู่นะคะ ก็ขั้นตอนที่1ก็จะอยู่ข้างล่างเลยนะคะ เป็นการอธิบายนะคะ แบบละเอียดเพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อน้ำในแหล่งต่างๆ เช่นแม่น้ำบึงทะเลสาบทะเลได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำแล้วลอยขึ้นไปในอากาศค่ะ 2 ไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง จากนั้นรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วจึงตกลงพื้นโลกในสถานะของแข็งค่ะ 3 เมื่อผลึกน้ำแข็งตกลงมาบนพื้นโลกจะไม่ละลาย จึงกลายเป็นหิมะ นักเรียนก่อนหน้านี้ตอนเทอม1เราเคยเรียนที่เกี่ยวกับขั้วโลกเหนือมาแล้วอะเนาะที่มันจะมีหมีมีพวก ตัว นกเพนกวินนะคะ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นบริเวณน้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลกเหนือใช่ไหม ส่วนหนึ่งของน้ำแข็งก็คือหิมะนี่แหละที่ตกลงมานะคะ พอตกลงมาแล้วก็รวมกันเยอะๆก็กลายเป็น น้ำแข็งบริเวณนั้นด้วย ทีนี้น้ำแข็งบริเวณนั้นเนี่ยมันจะไม่ละลายนะคะ เพราะว่ามันมีอากาศเย็น ทำให้มีสัตว์อาศัยอยู่ แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เนื่องจากภาวะโลกร้อนค่ะทำให้น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเนี่ยก็เกิดการละลายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ น้ำแข็งที่ละลายจากภาวะโลกร้อนกันเลยค่ะ ภาวะโลกร้อนค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าออกเสียงรอเรือแล้วก็ลอลิงผิดไปนะคะ
สภาพอากาศของโลกกำลังเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มขึ้น และโลกของเรากำลังร้อนขึ้น เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ภาวะโลกร้อน การเพิ่มของอุณหภูมิเป็นสาเหตุให้น้ำแข็งขั้วโลกจำนวนมหาศาลละลาย น้ำที่ละลายนี้ท้ายที่สุดก็จะไหลไปรวมกันที่ทะเล เมื่อมวลน้ำเพิ่มขึ้น ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น การทดสอบปริมาณน้ำแข็งที่หลอมละลายทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดเดาได้ว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นเท่าใด แต่ก็ยังมีปัญหา ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเป็น2 เท่าจากระดับน้ำทะเลที่นักวิทยาศาสตร์คาดเดาไว้ แล้วน้ำที่เกินมานี้มาจากไหนกันนะ ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกเขา ที่จริงแล้วไม่มีน้ำที่เกินมาหรอก เพียงแค่พวกเขาไม่ได้คิดถึงการขยายตัวของน้ำตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นเอง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น โมเลกุลของน้ำจะได้รับพลังงานความร้อน นี่เป็นสาเหตุให้น้ำเกิดการเคลื่อนตัวออกจากกันและมีปริมาตรที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากทะเลมีแผ่นดินกั้นขวาง น้ำจึงขยายตัวได้ในทิศทางเดียว คือขึ้นไปด้านบน มีการประมาณว่าการขยายตัวตามอุณหภูมิที่สูงขึ้น เป็นตัวการที่ทำให้ระดับน้ำทะเลโดยรวมสูงขึ้นมากกว่า 50% ถ้าระดับน้ำทะเลยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องมาจากการละลายของภูเขาน้ำแข็งและการขยายตัวตามอุณหภูมิที่สูงขึ้น พื้นที่ที่อยู่ต่ำจำนวนมากจะประสบกับอุทกภัยที่รุนแรง และนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่การลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าปรากฏการณ์โลกร้อนเนี่ยมันยังมีแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ในสักวันหนึ่งนะคะ แผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะหายไปก็ได้เนาะเพราะว่าเกิดภาวะน้ำท่วมนั่นเองนะคะ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเองดังนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ โดยการนะคะทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ รู้จักแยกขยะ ถ้าเราแยกขยะให้ถูกต้องเนี่ยคนที่เขาเก็บขยะไปเนี่ยเขาก็จะได้แบบเอาขยะอย่างพวกถ้าเป็นของที่รีไซเคิลได้ก็เอาไปทำการรีไซเคิล ถ้าเกิดว่าเป็นพวกขยะเปียกก็เอาไปทำปุ๋ยมันก็จะเกิดการเผาขยะน้อยลงใช่ไหมคะ ก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง รวมถึง ให้ปลูกต้นไม้เยอะๆเนาะ ก็จะต้นไม้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะคะในการเปลี่ยนนะคะให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆที่เราสามารถช่วยกันได้เนาะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของใหญ่ๆขึ้นไปอย่าง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากรถหรือว่าเกิดจากโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เขาจะดำเนินการต่อไป แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำสิ่งใกล้ตัวของเรานั่นเองค่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องหิมะในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ไม่ได้มีข้อสอบมานะคะ ให้ได้ทดลองทำแต่ว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าคุณครูก็จะมี ข้อสอบชวนคิดให้นักเรียนได้มาทำเหมือนเดิมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะบันทึกนะคะ หรือว่าสรุปความรู้เรื่องหิมะลงในสมุดด้วยสำหรับ คนที่แต่ว่าบางคนอ่ะจะได้ใบงานไปนะเป็นคล้ายๆกับบันทึกความรู้ก็บันทึกใส่ในใบงานได้เลย แต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ทำใส่สมุดนะคะ โอเคค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ